พาชมต้นไม้หน้าสวนสองมือเรา
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเกษตรสุขใจดนัย Channel ทำเกษตรอย่างมีความสุขครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่สวนสองมือเรา เช่นเคยนะครับ จะนำท่านผู้ชม มาดู พืชผักผลไม้ แล้วก็ต้นไม้ป่าบริเวณด้านหน้าของสวนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตามมาดูเลยครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณทางเข้าด้านหน้าสวนนะครับ เราก็จะมีคลองเล็กๆนะครับนี่ครับ เพื่อเอาไว้ ระบายน้ำ จากที่นานะครับ ด้านข้างเคียงนะครับ ซึ่งอาจจะมีติดสารเคมีมาบ้างเราก็จะระบายออกไปนะครับ เราจะไม่ให้น้ำสวนนี้ เข้าไปที่สวนของเรานะครับ ที่สวนของเราเนี่ยจะใช้ น้ำฝนนะครับและก็น้ำบาดาล ที่บริสุทธิ์นะครับ ไม่มีสารเคมีเจือปนครับ ในส่วนนี้นะครับเราก็จะปลูกไม้ผล ไม้ป่าไม้ยืนต้นนะครับคละเคล้ากันไปกับสมุนไพรนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น ต้นลิ้นฟ้านะครับหรือต้นเพกานะครับนี่เราสับรากมา ก็จะเกิดเป็นต้นใหม่นะครับ มีต้นลิ้นฟ้า มีตะไคร้ครับตะไคร้ก็เป็นสมุนไพรนะครับ ใส่เป็นเครื่องแกงได้นะครับ แล้วก็มีตรงนี้ผักหวานครับเราปลูก ใหม่นะครับ นี่ ต้นผักหวานนะครับ แต่ตรงนี้ก็เป็นต้นผักหวานที่เราปลูกก่อนหน้านี้นะครับ เราจะใช้ ต้นแคเป็นพืชพี่เลี้ยงผักหวานครับ นี่ครับ นี่เรา เก็บได้หลายรอบนะครับ นี่ก็ยังเก็บได้อยู่นะครับ นี่ก็เป็นต้นผักหวานชุดแรกนะครับ ที่เราปลูกที่สวนของมือเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่ปลูกปีที่แล้วครับนี่ ติดแล้วครับ เป็นผักหวานที่ปลูกปีที่แล้ว แล้วก็จะมี นี่ครับต้นแต้วนะครับ หรือภาษาอีสานเรียกว่าต้นติ้ว นะครับ เป็นผักธรรมชาติปลอดสารพิษนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีต้นมะพร้าวครับนี่มะพร้าวน้ำหอม เราปลูกเอาไว้ดื่ม น้ำแก้กระหายนะครับ เวลา มาสวน ตรงนี้ก็จะเป็นผักหวานส่วนใหญ่นะครับ นี่เราได้เก็บกินแจกแบ่งปันแล้วก็ได้ขายด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นผักหวานปีที่แล้วนี่ต้นนี้สวยงามครับ เพราะว่าเขามีพี่เลี้ยงอยู่รอบกายหรือมีหัวคาครับนี่สมุนไพรไทยครับ เป็นเครื่องแกงเครื่องต้ม ต้นนี้ก็จะเป็นดีปลาช่อนนะครับ หรือดีปลากั้งครับ ยอดเขาจะมีรส ขมอมหวานครับ นี่เป็นสมุนไพรเช่นเดียวกัน ใช้ยอดนะครับ เป็นผักนะครับกินกับน้ำพริกกินกับลาบได้นะครับ เขาจะแก้โรคเบาหวานได้ คลายเครียดนะครับแล้วก็เจริญอาหารครับ ส่วนลำต้นนี่ครับลำต้น คนโบราณเขาจะนำไปต้ม นำน้ำไปดื่ม แก้อาการปัสสาวะขัดนะครับปัสสาวะ กระปิดกระปรอยนะครับก็จะช่วยได้นะครับ อันนี้จะเป็นส่วนด้านหน้าของสวนนะครับ ก็จะมีผักหวานหลายๆพันธุ์ มีต้นตะขบครับ เป็นพี่เลี้ยงอีกชั้นหนึ่งครับ ดูความสมบูรณ์ครับนี่เขาจะมีรังนกมาอยู่แล้วนะครับนี่ นี่เป็นตัวชี้วัดว่าสวนเรานี่ เริ่มอุดมสมบูรณ์นะครับ มีสัตว์มาอาศัยอยู่นะครับ นี่ครับด้านนี้ก็มีรังนกนี่กำลังสร้างก็มี สร้างแล้วก็มีครับ นี่ครับความอุดมสมบูรณ์ด้านหน้าของสวนเรานะครับ ด้านโน้นก็จะเห็นเป็นไม้ป่านะครับ มีไม้ยางนาไม้พยุงนะครับ ไม้มะฮอกกานีไม้แดงครับ มีต้นกล้วยนะครับ นี่ครับ จะเห็นว่า ในสวนเรานั้น มีป่าไม้ทั้ง 5 ระดับนะครับมีทั้งไม้สูง ไม้ระดับกลางไม้เตี้ยนะครับเลี่ยดินนะครับและกินหัวก็มีนะครับนี่ครบเลยนะครับ มีไม้ 5 ระดับนะครับ นี่ครับในสวนหน้าของสวนสองมือเราครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปดีๆในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีครับ